สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องป่าที่เคารพรักสุขุสุขครับ ครับพบพอกับลุงตู่เช้าวันที่สิบเก้านะครับเด้ออยู่วัดบ้านขามเรียงครับ ตอนนี้ก็เต้ยล่าแล้วนะครับซอดแจงจางปางครับพี่น้อง คนกำลังทยอยออกพี่น้องโอ้ย สุดยอดจริงๆครับเพื่อการทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เต้ยล่าคนปั่นเขาไม้ครับพี่น้องนั่งเต็มคือเก่าเลยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทยอยออกครับพี่น้อง อลังการการสร้าง วันนี้ทำการถ่ายทอดโดยหนุ่มผู้ไทยครับ สุดยอดสุดยอด โอ้ยคนยังหลายครับเบิ่งเอาครับ ผ่านเข้ามาใหม่เนี่ยทยอยออกครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็หนาวคือเก่าอยู่แต่ว่าหนาวบ่หลายปานใดพี่น้อง เย็นๆครับหมอกลงอยู่ เก็บตกบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้อง ม่วนบ่ครับม่วนบ่ม่วนบ่
ม่วนนี่นี้นะครับ
อืม
อันนกน้อยเพชรบันแพงม้วนม้วน
ครับผม สุดยอดสุดยอดช่องโอ้ยช่องลุงตู่ลุงตู่ครับ
สวัสดีนะคะ สวีรัสวัสดีค่ะ
สายสายสายครับ
แฟนคลับจากบ้านปอแดง
บ่โอ
กาฬสิน้ธุ์
ยสุดยอดสุดยอดครับ
มวนเน็ตขาดเด้อสาวหน่อย
ไปใช้เดินทางกลับครับครับ
ใช่ครับกับสวัสดีค่ะเปิดทางปลอดภัยทุกคนทุกคนเด้อ
ปลอดภัยครับปลอดภัยนะครับเด้อ ครับผม สุดยอดสุดยอดครับมาหลายหม่องหลายที่ครับ จากกาฬสินธุ์ก็มีครับ <laughs> เมื่อเมื่อนี้สิเดินทางต่อไปสุรินทร์ครับ ที่แรกนึกว่าหยุดนะครับมื้อนี้ครับ ไปถามทีมงานครับว่าว่าบ่ได้หยุดเด้อมื้อนี้เดินทางต่อสุรินทร์ว่าซั่นนะ สีขอนบ่ได้จังไดนะครับยังบ่ได้เบิ่งโปรแกรมอยู่ครับหมานบ่หมานบ่ <laughs> อ่ะ เก็บตกบรรยากาศเล็กๆน้อยๆได้แล้วต่อไปลุงตู่ก็จะขออนุญาตเก็บไว้ที่ได้บ่ครับ คนมันหลายพี่น้อง เดินทางกลับปลอดภัยทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ มานมามาเลยหัวหน้าสุก
ยี่สิบบาท
ฮะ
ยี่สิบบาท
คือจะไม่ได้บอกเลขหรือว่ายี่สิบบาท <laughs> เบิ่งยังไงก็หาเห็นเนี่ยโอ้ได้เหมือนกระเป๋าเลยบ่
แมน
โอ้
พี่น้องใครอยากได้มาเอาน้ำสางสุกเด้อมีบัตร เอ ที เอ็ม
โอ้คือหลายใบแท้
มีบัตรประชาชนครับ
โอ้
ใบขับขี่
ได้มาเบิดกระเป๋าเลยครับ
บัตรประชาชน นี่พี่น้องแล้วก็ได้เงินยี่สิบบาทครับค่า
โอ้หลายอย่างหลายอย่าง
กาแฟสร้างสุก
กระเป๋ากระเป๋านี่ก็แม่นบ่ครับ
กระเป๋าก็แมนครับ
ของผู้ใดก็มาเอานะครับเด้
ใครผู้ใดก็มาเอาครับมีเงินอยู่สามสิบบาทพี่น้องสามสิบครับ
อ อืม เนื้อ
ครับ
นะครับ
สามสิบพี่น้อง
อืม
ครับ
บ่ได้บอกเลขบอกหวยนะครับ
เป็นของนายหยังก่อน
อ่านครับ
สายตาบ่ดีป่ะ
อ่านดูอ่านดู
เบิ่งดู มีแบบกับขี้นะครับนั่งหรือนั่งหรือนั่งก่อน
นั่ง
นั่งบ่ นั่งยังก่อน อ่านดู
สาขาผมครับ อ๋อโอ้ยังอ่านบ่ออกครับ
มื้อนี้หลังไปที่แม่เรามาขายก๋วยเตี๋ยวบ่
สวัสดีครับคุณฟุกสวัสดีครับบอบบี้ครับบอบบี้ครับ
บ่มีมื้อนี้เรามาขายติ
บ่มีกันบ่มีบ่มีพื้นที่
สุดยอดสุดยอดคุณฟุกเนี่ย
เอ้าพี่น้องใครอยากได้มาน้ำสาสุขนะครับเด้อเก็บไปให้ครับ มือได้ก็ได้ครับมีใบขับขี่มีบัตรนักศึกษาวะ
อืม
อ่าแล้วก็มีบัตรประชาชนครับ ครับพอดีสร้างสุขยังมาพอพอดีครับแค่สันเพิ่น
เบอร์โทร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 นะ
อ่าศูนย์
ศูนย์
เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ครับหกสี่แปด
หกสี่แปด
เก้าสามสองหนึ่งครับ
เก้าสามสองหนึ่งนะครับเนาะอ่ะ
ครับมาหาโทรมาหาสร้างสุขครับผม
โทรติดต่อได้สั่งสูครับ
ครับสร้างสุข
เสียเวลาไปเฮ็ดไม่ได้เนาะ
โอ้ยเสียเวลาเลยครับ
ครับ
อ่าเสียเวลาครับ อ่าครับมันติดต่อได้ครับบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็กระโทษเขาเบอร์หัวหน้าเลยครับ
ครับ ครับผม ครับครับ
อ่าโทษเขาเบอร์วงก็ได้เพราะว่าสร้างสู้เก็บไปให้
พยายามจะประสานงานให้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
คือมาเพราะอยากเอาไว้น้ำพื้นคือเอาไว้น้ำพื้นแล้วบางทีการการจัดเก็บนี่ คือบางทีอาจอาจจะขาดเคลื่อนแบบว่า
อืม
เขาไม่ได้เก็บไป
รักษายาคักเนาะ
จังซี่นะ แม่นรักษาไปครับ
อ่าขอบคุณหลายครับ
เอาเลยนะพี่น้องเด้อครับผมอ่าผู้ใดเบิ่งคลิปเบิ่งยังก็บอกกันไปนั่งยังก่อน
นางออน ออนโอ้ย ออนมาบ่ครับออนมาออนมาอ่ะ
โอ้อ่าอ่าอ่อนมากอ่อนมาก สงสัยเมาแล้วลืมกระเป๋า
จดจ้าฟัดบึ้มวิ่งแตกกระจัดกระจายครับขึ้น นี่เด้นี่นี่พนักสูงพนักสูงพนักสูงนี่ นี่นี่นี่
โอ้พี่น้องได้อีกห้าบาทครับ
เออโมเมนต์บอกเลขนะครับโมเมนต์บอกเลขนะครับ <laughs> เลขนี่มันมือใกล้สิออกนะครับตั้งแต่
ได้อีกห้าบาทแล้ว เออเดี๋ยวใกล้ๆมือมือเลขที่บอกครับเดี๋ยวผมสิบอกว่าผมเก็บเงินจากบาท
เออเออ บางทีเพิ่งกับฝันนั่นนี่แม่นได้เลยครับเนี่ย
ฮะ
บางทีกับบ่ได้เก็บเงินกับฝันครับแม่นครับเนี่ย
เออ
อืม ตื้นระบก่อนตื้นระบอ้ โฮมอยู่เราไม่ได้ออกมาวีทีได้เลยครับพี่
รู้ไหมว่าเราเปิดนะ
ก่อนนี่ <laughs>
จ่ายนะ
เออคนหลายมาจะก่อนมาขึ้นนี่
นักเตะดิ
สนามมันไหวปะ
นั่นมันไหว
ออก ออกมาบ่มาขึ้นนี่
บอนอน
โอ้มันก็บ่ได้ตีบแล้วบ่ออกมาแหม
ยืนเบิ้งซื้อยืนเบิ้งเขาค้นแล้วก็นอนเลย
แสดงว่าถ้าจะออกไปข้างนอกต้องไปกรุงเทพเป็นบ่
ฮะแมน
โอ้ข้างกรุงเทพจึงสิออกไป
งานบ้านนอกว่าออกมา
เออ งานมานอกสิบ่ออกมาครับออกจากงานกรุงเทพอย่างเดียวครับพี่น้อง
งานบ้านนอกก็นอนตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มอาบน้ำแล้วก็นอน
เออ
แต่เมื่อคืนนอนมาอะไรล่ะค่ะ
ฮะเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยังกันน้องบ่ได้
มันรู้ข้างข้าวหลายโพด
ไอ้หยังแปลว่าหยังมันข้างข้าว
ยุง
<laughs> มันบ่ได้หามจะก่อนบ่
ว่าเป็นกรุงเทพกับว่าปาน หลายก็กรุงเทพอีก
การจะ
เปิดก็อยู่ได้บ้านนี่
การจะเจ็บไปเนาะการละขั้นๆเนาะ
เปิดก็อยู่ได้เอา
ยังมาอยู่ไหม ไม่ยังเลยจะก่อนเนี่ย ไม่ยังกันเนี่ย
แล้วขังขอกไก่แล้วบักไทย
ว่ายโอ้ โอ้มีแต่ขยะไปเลยพี่น้อง อ่า จักบาท ยี่สิบกาแฟเด้อ ที่มาสังกะสีกันแล้วก้อนหมูครับเนี่ย เพิ่นเขียนว่าจะตีซีหมดเลย <laughs> โอ้แข็งแรงเลยครับโอ้ โคตรเสียวยกนะพี่น้อง เดี๋ยวนะครับบรรยากาศความเคลื่อนไหวครับตอนนี้ครับ ป้าครับอันนี้ก็นายกท่านประยุทธ์ตัวนี้
เอ้าสุระไปเอาบองพระโอนทุกกเนียครับผมสวัสดียามเช้า
เออ <laughs> ครับผม
ซึ่งเป็นวันอีกหนึ่งวันที่เรายังไม่ได้นอนกัน
ครับผม
ยังไม่ได้นอน
เสียงประยุทธ์ตัวหน้าคนโฮเลยตลกเลยครับสักมือนึงแข่งงานเจ้าภาพจะเอาไปทายครับเนี่ย
สาธุครับผมฮะแค่มีคนชอบก็ดีใจแล้ว
เออ
ถึงแม้จะเอาขาข้างหนึ่งไปไว้ในคุก
เออ <laughs>
<laughs> ก็ยอม <laughs> หยอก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 เป็นไงครับลุงตู่
เออ โอ
พอใช้ได้ไหม้
พอจะได้จะได้จะได้
โอ้ครับผมขอบคุณขอบคุณมากกันแล้วกันครับผมฝาก
ครับครับ
เอฟ ซี ทางช่องของลุงตู่เด็กสกุลคนบ้านขมิ้นด้วยนะครับผมฮะเร็วๆนี้ช้างจะมีซิงเกิลแล้วนะครับผมฮะซิงเกิลใจบ่พร้อมเจ็บนะครับใครที่นะครับอ่าเป็น
น่า น่า น่าดีใจด้วยดีใจด้วย
เอฟ ซี ของช่องลุงตู่ก็ให้กำลังใจกับอ่าคนเลี้ยงช้างโทนเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันครับผมนะฮะให้กำลังใจโดยผ่านทางเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าช่อง
อืม
YouTube อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมฮะอีกไม่นานเกินรอครับผมฮะจะได้ชมกันแล้วนะครับต้องขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันครับผมมาสำหรับการกดใช้อ่ากดไลค์กดแชร์ถ้าใช่ ก็กด love อืมใช่เปล่า ถ้าชอบกดถ้าชอบกดกดไลค์ถ้าใช่กด
ไหน
love
เออ
มาถ้าถูกใจครับผมมาแชร์ไปเยอะๆเลยกันแล้วกันครับผมมาขอบคุณล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ครับผมเอาลูกตู่ขออวยพรให้อ่าคนลังที่ทัวร์คนเลี้ยงช้างนะครับ
สาธุ
รวยๆเฮงๆปังๆเด้อรักษามาตรฐานไว้ครับผมครับผมครับผม
โอ้ยสาธุสมพรปากสมพรปากครับผมฮะขอบคุณมากครับผมสำหรับลุงตู่
ครับผม
ว่าใคร หยอกกัน
ฮะหอมแก้มผู้ใดละบาดเนี่ย <laughs> ผู้ชายหอมแก้มน้องเอฟดีใจร้ายแล้วครับ ตอนนี้กำลังไว้ที่ครับผม สอดแจ้งจ้างปางครับวันนี้ครับ ผมเมฆก็ตาหวานครับมัน มันยังไม่เห็นป่ามากเลยมางานอยู่มั้งสวัสดีครับไม่ได้ออกข้างนอกนะพี่น้อง ไข่อีกแล้วมั้ยนะไข่อีกแล้ว
ว่ากับไข่นี้
ไข่ตลอด อันนี้ก็ยังเจ็บอยู่พันเศร้าอยู่ เมื่อเราประหยัดนะไม่จะอีกสามชุดนะจังบาท
กินหลายมันบ่ดีต่อไต
ว่าวันดีก็ต้องกินแล้ว <laughs> อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดนะครับขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วหมดแล้วคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขสุขคนครับเมื่อนี้ก็ไปพบพ้อกันที่สุรินทร์ครับจักอันซื้อบ้านหยังอำเภอหยังจังอันหัวจักแต่ว่าจังหวัดสุรินทร์ครับเดี๋ยวฮอดอย่างรายงานให้เบิ่งเลยครับพี่น้องเด้อความเคลื่อนไหวของพี่น้องสาวน้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายครับสวัสดีสุขสุขคนพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับลุงตู่ขออนุญาตไปเก็บไปที่ก่อนครับ